สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด มาแล้วช็อปสินค้า TSUYOI อะไรก็ได้ ครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ฟรีเจลล้างหน้า สูตรอ่อนโยน หนึ่งพันแปดร้อย บาท ฟรีเจลอาบน้ำลดสิว โปรนี้เฉพาะในไลน์หรือโทรเท่านั้น
แชร์เบื้องลึกเหตุไปปล่อยเชลยศึกเขมรบ้านผักกาดฉวยโอกาสเปิดด่านหนีชาวสุรินทร์จับตามวลชนบุกเมืองจันท์ปิดถนนค้านจากที่มีการรายงานการจะปล่อยตัวเชลยศึกชาวกัมพูชาทั้ง สิบแปด คนในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ท่ามกลางเสียงคัดค้านของไทยรวมทั้งสาเหตุที่จะไปปล่อยที่จุดที่ไม่มีการปะทะซึ่งทำให้หลายคนมีการออกมาตั้งข้อสงสัยและอาจจะมีการปิดถนนประท้วงข้อสงสัยหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้พิจารณาถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จาก Facebook ทางรถไฟสายมรณะได้มีการติดตามสถานการณ์ไทยและกัมพูชาอย่างต่อเนื่องและได้มีการตั้งข้อสังเกตถึงการปล่อยตัวเชลยศึกไว้อย่างมีนัยสำคัญดังนี้ทำไมจึงมีแนวคิดส่งเชลยศึกกลับเขมรที่บ้านผักกาดอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีแทนที่จะส่งผ่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์เมื่อมีกระแสข่าวออกมาจากฝั่งไทยว่าจะมีการคืนตัวเชลยศึกคนไทยทั้งบ้านทั้งเมืองก็ร่วมใจกันให้พรทั้งนักการเมืองและทั้งนายทหารกันฉ่ำเลยทีเดียวพอตกค่ำโฆษกกองทัพบกก็ได้มีการรีบออกมาแก้ข่าวว่าเป็นเพียงแนวคิดเท่านั้นยังไม่ได้จะปล่อยจริงแต่แล้วตอนเช้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยออกมาบอกว่าจะมีการคืนตัวเชลยศึกจริงข้อมูลสับสนวุ่นวายขัดกันไปมาที่เห็นจะเชื่อได้ในตอนนี้ก็น่าจะเป็นสื่อของเขมรที่เราไปดูถูกเขาว่าเชื่อถือไม่ได้ผมเชื่อว่าข่าวคืนเชลยศึกที่ออกมาคือข่าวจริงนะครับแต่พอกระแสประชาชนให้พรเยอะรัฐบาลและกองทัพก็เลยถอยไปตั้งหลักก่อนและพยายามที่จะหาคำพูดหรือหาวิธีการที่จะเบี่ยงให้เจ็บตัวน้อยที่สุดที่ผมจะพูดคือทำไมกองทัพจึงมีแผนที่จะส่งคืนเชลยศึกให้เขมรที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีทำไมไม่ส่งคืนที่ช่องจอมซึ่งจะสะดวกกว่าเหตุผลตามกระแสข่าวที่ออกมาคือกองทัพบกบอกว่าไทยจะต้องไม่ส่งคืนเชลยศึกในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สู้รบฟังแล้วก็แปลกใจผมขอพูดอย่างตรงไปตรงมาเหตุผลนี้ฟังไม่ขึ้นครับเพราะก่อนหน้านี้หากจำกันได้เรามีการส่งร่างของทหารเขมรที่เสียชีวิตบนภูมะเขือผ่านช่องจอมและไทยก็ยังมีการส่งคืนเชลยศึกจำนวนสองคนจาก ยี่สิบ คนซึ่งทั้งสองมีโรคประจำตัวและมีอาการทางจิตกลับสู่ประเทศกัมพูชาผ่านทางช่องจอมจังหวัดสุรินทร์เช่นกันแล้วในสองกรณีแรกทำไมส่งกลับในพื้นที่สู้รบได้ครับทั้งๆที่ตอนนั้นยังตึงเครียดกันมากในพื้นที่ทัพภาคที่สองในกรณีเชลยศึก สิบแปด คนรัฐบาลและกองทัพบกพยายามที่จะคืนเชลยศึกผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีมีความเป็นไปได้เดียวคือรัฐบาลและกองทัพบกมีความกังวลว่าหากมีการส่งตัวเชลยศึกผ่านช่องจอมชาวสุรินทร์ที่ไม่พอใจ อาจจะรวมตัวกันปิดถนนหรือปิดด่านเพื่อไม่ให้มีการส่งตัวเชลยศึกคืนทางกัมพูชาเนื่องจากขณะนี้ประชาชนคนไทยเองโดยเฉพาะคนสุรินทร์ยังไม่ได้รับคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของปราสาทคณาและปราสาทตาควายที่น่าพอใจไหนจะเรื่องคำพูดของนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและอื่นๆมันไม่สมเหตุสมผลด้วยประการทั้งปวงทั้งระยะทางทั้งเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้นเพราะฉะนั้นผมถือว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดขึ้นที่ช่องผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดโป่งน้ำร้อนจันทบุรีจริงก็ไม่มีเหตุผลอื่นครับมีแค่กลัวคนสุรินทร์จะมาประท้วงหรือว่าปิดถนนอย่างไรก็ตามทีมข่าว The Critics ค่ะจึงมีการตรวจสอบค่ะถึงการปล่อยตัวสองเชลยศึกกัมพูชาก่อนหน้านี้ก็พบว่าเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบสองนาทีทางการไทยได้มีการส่งกลับทหารกัมพูชาสองนายผ่านทางช่องจอมโดยหนึ่งในนั้นเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบและอีกหนึ่งนายมีอาการทางจิตเวชคาดว่าเกิดจากความเครียดสะสมในช่วงสถานการณ์ชายแดนตึงเครียดโดยในจำนวนนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งนายซึ่งเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยได้จัดรถวีลแชร์ให้นั่งเคลื่อนย้ายและนำรถวีลแชร์กลับคืนหลังจากมีการส่งตัวเสร็จสิ้นสำหรับทหารกัมพูชาที่เหลืออีก สิบแปด นายยังไม่สามารถส่งตัวกลับได้เนื่องจากยังอยู่ระหว่างกระบวนการซักถามของฝ่ายไทยซึ่งยังไม่แล้วเสร็จหากดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วจะมีการนัดหมายเพื่อส่งตัวคืนประเทศต่อไป
สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด มาแล้วช็อปสินค้า TSUYOI อะไรก็ได้ ครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ฟรีเจลล้างหน้า สูตรอ่อนโยน หนึ่งพันแปดร้อย บาท ฟรีเจลอาบน้ำลดสิว โปรนี้เฉพาะในไลน์หรือโทรเท่านั้น